อ๋อใช่ใช่นี่เขาเรียกไม้ดันซบใช่ไหมพวกเหมือน
ไว้ตักขี้เถ้าโซ่
เอาไว้ตาขี้เถ้าเออ
ไว้ตักขี้เถ้าอันนั้นอ่ะเอาไว้แย่ไว้ดันนะ
เออใช่เอาไว้แหย่ไว้ดัน
ของงานนี้เลย
ใช่
นี่
ไปเยี่ยวไหมหลังไปเขาไป
เฮียใครจะกล้าเยี่ยวเฮีย
ตอนนี้ใครจะเข้าดามปะ
ใครจะกล้าเขานี่หลอน
ไอ้เหี้ยแต่เมื่อกี้มึงเห็นจริงๆใช่ไหม
เดี๋ยว ทนทางนั้นดิ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเสียงเมื่อกี้มาจากเมนไม่ใช่เหรอ
เห็นมาจากข้างบนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เห็นไหมนิ้ว
เหมือนแบบเหมือนคนเลยเฮีย
เห็นใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย โอ้ยเหี้ยอยู่ยากเลย
ไม่เดี๋ยวไปดูทางนู้นดิ
ไปแต่ออมด้านหลังนั่นเลยนี่
ทางนู้นดิ ทางนู้นดิไม่เมื่อกี้เห็นใช่ไหม ไอ้สอง
เฮ้ย
มาก่อนสองมาก่อนสองมาก่อน บ้าน
ยังเฮียเลยวะ
เดี๋ยวกูจะฟังส่องไปเรื่อยๆก่อน
เฮ้ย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 อยู่ใกล้ๆกันเฮ้ย
ไปดูทางฝั่งนู้น
นี่มึงจะมึงสงสัยกันทำไม
โอ้ยมาทั้งทีมันไม่ใช่
มันไม่ใช่คนหรอกไอ้เหี้ยแม่งใครไม่จะขึ้นเลย
ไม่ ใครจะไปอยู่ข้างบนได้มึงเอามึง
ก็นั่นแหละมึงจะสงสัยทำไมกูว่าไม่ใช่คน
ดูจะปีนยังไงน่ะแล้วเมื่อกี้มึงจะปีนยังไง
ไม่ใช่คนหรอก
เดี๋ยวกูเริ่มหลอนเสียง
ไม่เรามันหายไปเลยอ่ะแต่
กูออกไปเลยเนี่ย
ไม่ถ้ากระโดดมันต้องถ้าโดนได้ยินเสียงมันหมด
โอ้มึง
ไอ้เหี้ยขนลุกเลยกู
ไม่ไหวแล้ว
เอาไงต่อ
โอ้ยเดี๋ยว
ใจหายใจคอเฮ้ย
นะหมา
เอาหัวนี่แก
เฮ้ยเสียงหมาเห่าหมาหอนเนี่ย
หอนเดี๋ยว
เอาไงได้เวลายังเรา
โอ้โหเฮียแม่ง โอ้โหมานี่ทีไรแม่งเจอดีตลอดเลยว่ะ
เดี๋ยวขอเบรกก่อนแป๊บนึงนะเบรกก่อนแป๊บนึงนะ
เมื่อกี้กูถามจริงตอนที่ถ่ายเนี่ยครั้งแรกที่มึงเห็นเนี่ย ที่พอกูแค่นิ้วไม่เห็นน่ะมึงเห็น
ไม่ที่กูเห็นเนี่ย
ช็อตตรงนี้ใช่ไหม
มึงเอาไฟฉายมาดิ
ใช่ไหม
ที่กูช็อตอะอยู่ๆที่ว่าจะว่าหมาหอนที่ตอนแรกเราดูส่องทางนี้อยู่ใช่ไหม
เออ
เราจะว่าปุ๊บแล้วกูเห็นไปแค่แวบเดียวอะแวบเดียวแบบเนี่ยเดินเข่าทางหลัง เดินแวบหนึ่งแล้วกูก็สงสัยว่าเฮ้ยใครวะ
มึงคิดว่าวิญญาณเดียวกันที่อิงมาครั้งแรกมาที่เห็นนะ
คงไม่ใช่หรอกเฮีย
ไม่แล้วเราบอกกับมึงบอกว่า
เขาเหมือนเพิ่งเผาเนี่ย
เขาเรียกว่าเพิ่งเผาศพใช่ไหม
เออเป็น
เออ
เราเพิ่งเผา
ไปได้
กูก็ไม่แน่ใจว่าตอนแรกกูคิดว่าคือพยายามคิดในแง่นี้ก่อนว่ามันอาจจะเป็นคน คืออย่างที่นี้ว่าอาจจะคนดีคนบ้าน้องหมอก็ไม่รู้เนาะ
ไม่ตอนแรก
เราเดินสำรวจไป
ที่เอ๊บอกเห็นเงาครั้งเนี่ยเออมันยังแบบคนดีหรือคนบ้ามันยังแบบคนดีคงไม่ใช่หรอก ถ้าคนดี
คือมันเห็นเลยนะแล้วครั้นี้
ดีใครจะมาอยู่พระเมรุ
เออถ้าพวกสัปเหร่อเขายังเผาไม่เพิ่งเผาไปเราสัปเหร่ออยู่นะมันยังพอคือเป็นคนเขา
6 ทุ่ม
เออ
คงต้องเดินมาบอกเองอะมาถามว่าเองทำอะไร
ใช่ใช่
เออถ้าเป็นสัปเหร่อใช่เนี่ยนี่เพื่อมีเหตุผล ถ้าเป็นคนอยู่ในพื้นที่นี่ถูกไหม
ใช่
หรือคนที่เขาอะไรอย่างนั้นเนี่ย
มันคงไม่มีใครอยู่ยกเว้นสัปเหร่อหรอก
โอ้ยแต่แม่งดูมืด เฮียมืดขนาดนี้
ไอ้เฮียเรา
ใคร
เมื่อกี้ พอเองเดินตามไปเนี่ยเราช็อตข้างบนน่ะกูเห็นเต็มตาเลยนะ
เออ ถ้าบนเนี่ยบนยอมรับว่าเต็มตาจริงไง ไม่แล้ว
มึง เห็นพ่อกูใช่ไหมเมื่อกี้
กูเห็นเป็นเงาแวบๆเหมือนเป็นวิ่งไปอีกทางนึงอะเหมือนแบบวิ่งพอได้ยินเสียงตุ้มแล้วก็เอ้า
เห็น
แม่ง